สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War นะครับ วันนี้ต้องถึงกับมาทำเป็นคลิป เพราะว่ามันคือกิจกรรมฉลอง หก ปีที่ แจก scroll ส้มถึง หนึ่งร้อย scroll ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ ทุกๆคนขอแค่ล็อกอินและร่วมกิจกรรมได้ scroll ไปเลยคนละ หนึ่งร้อย ใบ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นใน หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยห้าดาวแตกกันรัวกระจุยกระจายมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายข้อมูลกิจกรรมทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมครบ หก ปี หนึ่งร้อย Summonings นะครับ ว่ามันต้องทำอย่างไรบ้างทำยังไงถึงจะได้และแน่นอนมันมาพร้อมกับกิจกรรม rune ตำนานเสกได้ สอง อัน โอ้โห แบบว่าแจกกระหน่ำทั้งตัวทั้ง rune นะครับอ่ะว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะฮะเมื่อเราเข้าสู่หน้าจอเกมแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมได้ที่หน้าอีเวนท์ที่อยู่ทางด้านขวามือ กดเข้ามาปุ๊บคุณจะเห็นเลยนะครับร้อย Summoning อยู่ข้างบน แล้วก็มีกิจกรรม rune ที่มาพร้อมๆกันนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมนี้เนี่ยเล่นได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ดังนั้นเนี่ยอีเวนต์เนี่ยหนึ่งเดือนกับอีกประมาณเกือบเกือบ สิบ วันนะครับ ระยะเวลาประมาณ สี่สิบ กว่าวันให้เราเนี่ย สี่สิบเอ็ด วันครับมันจะบอกเวลาเหลืออยู่ด้านบนขวาบนด้วยนะฮะ สี่สิบเอ็ด วัน สิบสอง ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยนี่คือระยะเวลากิจกรรมที่เราสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ กิจกรรมนี้จะได้รับ ยังไงบ้าง อ่ะ มาดูกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ห้า วันแรกเราล็อกอินเราจะได้เหรียญนะครับ เหรียญฉลองครบรอบ หก ปีสำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยที่ล็อกอินก่อน หนึ่ง เมษา คือสร้างตัวก่อน หนึ่ง เมษาเนี่ยคุณจะได้ของรางวัลเช็คอินเป็นคูณ สอง เท่านั้นก็คือวันละ สิบ เหรียญตลอดต่อเนื่อง ห้า วันด้วยกันนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอกดเข้าไปดูนะครับ คลิกที่ลิงก์วิดีโอที่อยู่ทางด้านขวามือของคุณจะได้อีก ห้า เหรียญ แล้วในวันแรกเนี่ยคุณจะได้ สิบห้า เหรียญตั้งต้นไปเลย แล้วก็ได้ต่อเนื่องอีก สิบ เหรียญต่อเนื่องอีก สี่ วัน ก็คือรวมๆกันก็ได้ ห้าสิบห้า เหรียญแล้วนะครับ ทุกๆครั้งที่คุณใช้คริสตัลเจ็ดสิบห้า นะครับ หรือได้รับคริสตัลเจ็ดสิบห้า คุณจะได้เหรียญอีกหนึ่งเหรียญ สมมุติว่าเรากดซื้อแพ็ก scroll นะครับ ใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ เราก็จะได้ สิบ เหรียญมานั่นเอง อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการได้รับเหรียญจากการแบบระบบตัวเกม แต่มันไม่ได้ได้แค่นี้นะครับ เราสามารถได้เหรียญกิจกรรมนี้จากการฟาร์มด้วย ซึ่งฟาร์ม drop จากอะไรบ้างนี่นะครับ ฟาร์มด่านทุกด่าน ฟาร์มดันไครอสทุกอัน Rift Dungeon ก็คือรอยแยก Rift Raid นะครับ แล้วก็ Dimensional Hole นะครับ เรียกได้ว่า เยอะมากๆ อ่ะ มันคือตรงไหนบ้างสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะงงนะครับ All Scenario ก็คือฟาร์มด่านทุกด่านนะครับ ตั้งแต่ด่านหนึ่งไปยันด่านสุดท้ายเลยนะครับ ถึงด่านสุดท้ายเลย มีโอกาส drop นะครับสำหรับผู้เล่นเก่าก็คือเราอาจจะฟาร์มเก็บเลเวล monster จากการฟาร์มไฟมอนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ฟาร์มไฟมอนไป drop เยอะไหมถามว่าเยอะไหมเมื่อกี้ผมลองฟาร์มไอดีเด็กดู การฟาร์มด่านค่อนข้างจะคุ้มค่า energy ต่อการ drop ไอเหรียญนี่มากที่สุดนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นเก่าๆแล้วยังไงก็คงไม่คุ้มหรอกเพราะว่าไม่ได้ rune ดังนั้นเนี่ยก็สำหรับผู้เล่นเก่าๆเราก็จะไปฟาร์มที่ dungeon ไครอสนั่นเอง นะฮะ dungeon ไครอสก็คือทั้งหมดในนี้เลยในไครอส dungeon ทุกอันในดันนี้นะครับที่ไม่รวม Secret Dungeon นะครับจะมีโอกาส drop ในส่วนของเอ่อเหรียญฉลอง หก ปี drop เยอะไม่เยอะอยู่ที่ดวงนะครับแต่ที่ผมลองมาเมื่อกี้ฟาร์มไปประมาณ สิบ รอบได้ประมาณ สอง อัน นะฮะอาจจะได้มากได้น้อยกว่านี้แล้วแต่แล้วแต่เลยนะครับก็คือ Energy ถังได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เหรียญ ฮะ ไครอสเสร็จ Rift World นะครับในนี้ drop หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สาม หัวหรือว่า Dungeon Beast ต่างๆ มีโอกาส drop เหรียญหก ดาวทุกอัน แล้วก็ Dimensional Hole นะครับหลุมมิติเช่นเดียวกัน ฟาร์มทุกดันทุกทุกด่านนะครับในนี้ทั้งหมดเลยก็มีโอกาสได้รับเหรียญฉลองครบรอบ หก ปีด้วยนั่นเองอ่ะนี่คือจุดที่เราจะได้รับในส่วนของเหรียญฉลองครบ หก ปีนะครับแล้วได้เหรียญเสร็จแล้วเอาไปทำยังไงบ้างได้เหรียญเสร็จแล้วนะครับเข้าที่หน้ากิจกรรมเหมือนเดิมกดคลิกที่แบนเนอร์เข้าไปเราจะสามารถเอาเหรียญมาแลกด้านล่างนี้ได้นั่นเองนะครับนี่มันจะมีขึ้นอยู่เลย Acquire Mystical Scroll in total เท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะศูนย์ทับร้อยอยู่ผมยังไม่ได้แลกเหรียญเอามาแลกเลยนะครับแล้วมันจะได้เป็นโบนัสในส่วนของเอ่อ mana ด้วยเขากลัวว่าเราไม่มี mana เปิด scroll นะครับเขาแถม mana ให้ด้วยอ่ะอันนี้ผมมีสิบหกผมกดมาก่อนเลยนะป๊าบ โอเคนี่เราก็จะได้ scroll มาแล้วนะครับสิบหกใบมันก็จะไปอยู่ในเอ่อในส่วนของ mailbox เราซึ่งกิจกรรมมันจะมีต่อเนื่องอีกนะท่านผู้ชมก็คือสมมุติว่าเราทำจนครบแล้วก็คือเราไปฟาร์มแล้วได้รับของแล้วเนี่ยวันละสิบห้าอันก็ได้ห้าสิบอ่าแล้วก็ดูวิดีโอได้ห้าสมมุติว่าเปิดสกง scroll ใช้คริสตัลรี energy ฟาร์มอะไรต่างๆหรือว่าได้ energy จากการลงหอซึ่งกำลังจะรีวันที่สิบห้าหรือสิบหกเนี่ยแหละนะเราก็จะ ได้เหรียญเนี่ยมาแลกเรื่อยๆก็แลกให้ครบก่อนพอแลก scroll ครบหนึ่งร้อยปุ๊บสิ่งต่อมาที่เราจะสามารถทำได้ก็คือกิจกรรมด้านล่างนะครับเอาเหรียญมาแลกต่อได้โอ้โหแล้วของแจกเยอะมากนะครับเดวิมอนสองตัวเลยนะครับสามสิบเหรียญแลกได้สองตัวมีหินเอ่อรีแอปรูนนะครับหินดีดีออฟรูนห้าอัน นี่สำหรับผู้ใหม่จะชอบมากก็คือใบขึ้นหกดาวเลยก็คือคุณสามารถฟาร์มมาเสร็จปุ๊บแล้วเอาตัวหนึ่งนะครับจากกี่ดาวก็ได้ใช้ใบไอใบที่สามเนี่ยนะฮะแล้วขึ้นเป็นหกดาวได้ทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องเสียของทรัพยากรในการฟาร์มผู้เล่นใหม่จะเติบโตได้เร็วมากผู้เล่นเก่าจะเฉยๆนะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่คือดีมากๆเพราะว่ามันทำตัวหนึ่งขึ้นหกดาวได้แบบรวดเร็วเลยนะครับกดคลิกเดียวไปเลย อันต่อไปคือใบ Awake ก็คือไม่ต้องไปฟาร์มด่าน Awake เหมือนกัน Awake ตัวหนึ่งได้ฟรีเลยปุ้งเลยนะฮะผู้เล่นใหม่บอกเลย love love Super Angemon ไม่ต้องไปฟาร์มเก็บเลเวลครับพอขึ้นหกดาวปุ๊บเอาแองเจมอนซูเปอร์ตัวนี้ให้กินขึ้นเลเวลจากหนึ่งเป็นสี่สิบเลยทำให้เราสามารถปั้นตัวได้เร็วขึ้นมากๆ Ancient Coin นะครับแลกได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญสามารถสะสมเอาไปแลกอีฟิตแสงได้หรือว่าเอาไปแลก Fairy Queen สำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับก็แลก Fairy Queen แสงก่อนแล้วก็ที่เหลือไปแลกอีฟิตแสงอ่ะ ต่อไปเรนโบว์มอนสี่ดาวนะครับให้ถึง สี่ ตัวเลย สี่ ดาวตัน สี่ ตัว สาม ดาวตันอีก ห้า ตัวก็แน่นอนจะช่วยให้ผู้เล่นใหม่สามารถเอ่ออัพตัวได้เร็วขึ้นผู้เล่นเก่าก็คือสะสมไว้แล้วก็ใช้ในการอัพขึ้น หก ดาวเหมือนกัน อี เอ็กซ์ พี Booster นะครับสำหรับการเอ่อ buff อี เอ็กซ์ พี ในการฟาร์มก็มีให้แลก สอง อัน มีแองเจลมอนให้แลกอีก สิบ ตัว แล้วก็มีในส่วนของสกอร์ขาวให้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อย อันสำหรับใครที่จะเอาไปกินหรือเอาไปอัพเอ่ออัพดงอัพดาวมอนก็จัดไปแล้วแน่นอนที่เหลือ ถ้าสมมติคุณแลกครบหมดแล้วคุณสามารถเอามาแลก mana เพื่อไว้ตีบวก rune หรือว่าอัปเกรดตัวละครได้สบายๆเลย โอเค มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าอันนี้ please read ด้วยนะฮะ ให้อ่านนะฮะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไร ที่เหลือ ถ้าสมมุติว่าเราฟาร์มของครบหมดแล้วในนี้นะครับ มีอีกส่วนหนึ่งคือกิจกรรม rune อ่ะไปดูกิจกรรม rune สักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ว่ามันได้ทำอะไรบ้าง กดไป ที่หน้า rune ได้เลย มันจะกดกลับไปมาได้ที่ปุ่มนี้นะครับ อันเนี้ยไปกับกิจกรรมสกอร์ก็กดกลับไปได้เลยเนี่ย กดไปมาจึ๊กๆนะครับ อันนี้เราก็กดที่ปุ่ม craft legend rune ไปเลย อันนี้คือ craft rune หกดาวตำนานกิจกรรมนี้ไทยเป็นผู้เล่นเก่าน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เองก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งเอาเหรียญมาทำกิจกรรมนี้ แลกสกอร์ก่อนน่าจะมันกว่าแน่นอน <laughs> แลกสกอร์น่าจะมันกว่าแน่นอน ใช้เหรียญหกปีเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอเหรียญหกปีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอก drop จากด่านเหมือนกันที่บอกเมื่อกี้เลยใช้เหรียญเดียวกัน พอเราเก็บกิจกรรมไอที่เมื่อกี้ครบหมดแล้ว เราก็มาที่หน้า rune เพื่อมา craft rune ต่อได้ เราจะสามารถ craft rune ได้ทั้งหมด สอง อันนะครับที่เป็นสีส้ม แนะนำว่าให้เลือก type rune เนี่ยเป็น violent นะครับ rune violent จะใช้เยอะที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่มีมีสามทางเลือกนะครับ ช่องสองนะครับคุณเลือกช่องสอง off speed และ off หลัก หรือช่องสี่ cri off หลักเป็น crit damage หรือช่องหก off หลักเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์หรือ Attack เปอร์เซ็นต์นี่คือสิ่งที่หายากที่สุด แต่เดี๋ยวในเรื่อง rune เนี่ยอาจจะมีใน live stream ผมจะมาสอนวิธีดูเพิ่มเติมด้วยเพราะว่ามันมีของใหม่มาด้วยนะครับ แต่ว่า วิธีการเลือก rune ก็จะประมาณนี้ โดยที่มันจะให้เราใช้ ห้า เหรียญในการ confirm ว่าจะเลือก rune อะไร ใช้ สาม เหรียญในการเลือกช่อง แล้วก็มาเลือก off รองต่อ เอ้ย off หลักไม่ใช่ off รองเลือก off หลักต่อ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สมมติว่าเราเลือก violent กดไปใช้ ห้า เหรียญ กดช่องสอง off speed ใช้อีก สาม เหรียญ ถ้าเกิดว่าเอ้ยช่องเลือกช่อง สอง ใช้อีก สาม เหรียญ แล้วก็มาเลือก off speed ใช้อีก สาม เหรียญ ก็ใช้ทั้งหมด สิบเอ็ด เหรียญด้วยกัน เสร็จแล้วก็คือกด confirm rune ออกมา มันจะให้สุ่ม มันจะสุ่ม off รองออกมาให้นะครับ ว่าได้ off รอง สี่ option เนี่ยอะไรบ้างด้านล่างนี้ เราสามารถเลือกที่จะสุ่ม option รองใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ โดยใช้ ห้า เหรียญทุกๆ ครั้งที่เราจะสุ่มนั่นเอง อ่ะ ถ้าเรากด change เปลี่ยนเนี่ยจนครบแล้วครบจนรู้สึกว่าได้ off ที่พอใจแล้ว แล้วก็กด confirm sub property ปุ่มที่อยู่ด้านล่างที่เป็นปุ่มติ๊กถูกเนี่ยนะครับ เราก็จะได้รับ rune เข้าไปในกล่องของเอ่ออะไรนะ กล่องจดหมายเรา ซึ่งเราสามารถทำได้ทั้งหมด สอง เม็ดด้วยกันทำเม็ดหนึ่งให้เสร็จก่อนถึงจะทำอีกเม็ดหนึ่งได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ rune และแน่นอนอันนี้มันมีของใหม่มาด้วยครับท่านผู้ชมก็คือให้เราตี rune นะฮะ ที่บวกเออเป็น rune บวกหกเนี่ยแล้วเลือกสุ่มออฟรอง ไอ้เปลี่ยนออฟรองในการอัพได้ปกติเนี่ยทุกๆครั้งที่เราตีบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกสิบสองมันจะมีการสุ่มในการอัปเกรด option รองใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันจะ ให้เราสามารถรีไอตอนสองออฟสองครั้งแรกที่ลงบวกสามบวกหกอ่ะได้ใหม่เว้ย ให้เราสามารถเปลี่ยนได้ เออให้เรา ตีถึงบวกหกแล้วเปลี่ยนได้แล้วไปตีบวกเก้าบวกสิบสองเอาเอง คือมันจะให้เรารีได้ถึงบวกหกนะครับคือไอ้สุ่มลงออฟลองสองครั้งแรกอ่ะเราหมุนได้เรื่อยๆเสริมเปลี่ยนได้จนกว่าเปลี่ยนได้ให้จนเราพอใจแล้วเราออกมาสมมติว่าจะเอา speed ใช่ไหมครับลง speed หก หก หกให้ได้ speed สิบแปดแบบเนี้ยได้แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบบวกสิบสองแล้วแบบรีจนกว่าจะได้ speed สามสิบไม่ได้นะอันนี้เขาให้แค่แบบตอนตอนบวกหกเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อจะว่าไงเดียมันต้องบอกว่า เพื่อให้ได้ rune ที่แบบออฟดีนิดนึงอ่ะไม่ใช่ได้ rune ไปเสร็จปุ๊บออฟแม่งห่วยมันบัดซบมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายไปหมุนมาสุ่มออกมาแบบโอ้โหออฟลงทุเรศหมดเลยอันนี้เหมือนกับว่ามันล็อกนะครับในการที่จะ ตีบวก rune ได้เอ่อสองขั้นในการเลือกออฟรองนั่นเองในการสุ่มออฟรองใหม่นะครับสลับออฟรองได้อันนี้ก็เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจว่าวิธีการสลับอะไรของมันเนี่ยมันเป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใน live stream อีกทีนึงนะฮะว่าเอ้ยตอนมานั่งสุ่มเนี่ยมันมี mechanic หรือว่าวิธีการใช้งานไอ้ตรงไอ้โหมดนี้เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเก็บกิจกรรมไอ้สกงสกอยครบก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเราน่าจะมาพูดถึงกิจกรรม rune กันมากขึ้น มีอีกนะครับอันนี้จะเป็นให้เราสุ่มเอ่อเอาหินเสริมกับหินรีรี option รองของ rune ได้ซึ่งทุกๆครั้งที่เรากด refresh นะครับเราจะใช้หนึ่งเหรียญในการ เลือกสุ่มใหม่นะครับสุ่มสุ่มสุ่มไอตัวเนี้ยขึ้นมาให้เราเลือกแล้วเราได้ได้ option ที่เราอยากได้ปุ๊บเออหินที่เราอยากได้ปุ๊บเรากด buy เราก็จะซื้อมาโดยใช้สิบเหรียญซื้อได้สามอย่างละสามครั้งนะครับผมโอเคนะ โอเคนี่ก็คือกิจกรรม rune นะฮะ คือแบบว่าผมจะบอกว่ามันแจกค่อนข้างเยอะมากนะแต่ไอ้สกอร์เนี่ยบอกเลยว่า คนแบบได้กันเยอะจริงครับถ้าคุณไปดูในร้อยสิบเนี่ย ประมาณว่าผมจะเห็นแบบห้าดาวเนี่ยไหลออกมารัวๆเลย คือผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยแบบ เดี๋ยวมีห้าดาวขึ้นแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลย เดี๋ยวมาละเดี๋ยวห้าดาวต้องโผล่สักคนหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ผมนั่งดูนี่คือแบบเนี่ยมีจะมีคนพิมพ์แบบขอห้าดาวขอหน่อยได้ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะมีคนแตกออกมาห้าดาวโป้ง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 เมื่อกี้ผมเห็นติดติดกันนะแบบออกมาเรียงๆกันแบบสี่ห้าตัวแบบพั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 บเลยนะแบบโอ้โหตกใจมากนะครับอันนี้เหมือนจะเปิดสกอร์ไปหมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ น่าจะหมดแล้วมั้ง มีคนบอกหกใบสิบแปดดาวนะครับยินดีด้วยนะฮะนี่คือยินดีรับสู่ Summoners War นะฮะเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า <coughs> มันแล้วแต่ดวงแต่ละคนด้วยนะบางคนบอกสามดาวรัวนี่ไงมาแล้วนะครับนี่ฮะห้าดาวอาร์คอะไรครับอาร์คลมดีด้วยนะครับคุณทิพิโนะนะครับ โอเค โอ้โห จี แซด มาแล้วไม่ใช่อาร์คแสงนะครับอ่ะมีคนบอกว่าเออเฮ้ยแล้วพี่มัน drop จริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มด่านให้ดูนะครับว่าเหรียญมัน drop หน้าตาเป็นยังไงนะอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวผมไปฟาร์มดูเลยดีกว่า ฟาร์มให้ดูสักนิดนึง อ่ะไปครับ แต่ ไอ ดี ผมยังไม่เปิดนะเดี๋ยวผมจะรวมให้ได้เป็นร้อยร้อยใบแล้วเดี๋ยวผมทำไลฟ์หรือว่าทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่แต่ที่ผมลองจาก ไอ ดี รองเมื่อกี้ตอนฟาร์มด่านเนี่ยได้เยอะที่สุด ได้เร็วอ่ะเพราะว่ามันใช้เวลาน้อยด้วยแล้วก็ใช้ ค่า energy น้อยที่สุดในการที่จะได้เหรียญมาผมไปฟาร์มเอ่อ อะไรอะ dungeon ไครอสมันใช้ energy ไปทีละแปดทีละแปดแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ drop บ่อยเลยนะครับเทียบกับมาฟาร์มอันนี้เนี่ยตอนแรกผม drop เยอะกว่าเยอะเลยนะแต่ไม่แน่ใจอันนี้จะ drop หรือเปล่าอ่าเนี่ย drop แล้วโอ้โหนี่มาทำคลิปแล้ว drop พอดีเลยเนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ฟาร์มอยู่เนี่ยบอกเลยมันจะ drop ได้ทีละหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับส่วนไอ้ไครอสนี่แม่งโคตรดวงนะฮะว่าแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปฟาร์มดู คือผมฟาร์มไครอสมาทั้งถังอ่ะแบบประมาณแปดสิบ energy เออประมาณแบบเก้าสิบ energy เกือบร้อย energy อ่ะได้ประมาณสองเหรียญเอง เออฟาร์มไอ้ด่านเมื่อกี้ผมไปลองฟาร์มไอดีเด็กอะฟาร์มสี่รอบใช้ energy ประมาณยี่สิบใช่ไหมครับได้สองอัน คือแบบเฮ้ยมัน มันได้ต่างกันเยอะเหมือนกันนะแล้วนั้นผู้เล่นใหม่ที่ฟาร์มด่านอยู่แล้วเนี่ยตอนแรกยังฟาร์มพวก golem ไม่ไหวเนี่ยอยากเก็บเหรียญเร็วๆก็ฟาร์มด่านก่อนก็ได้ อืมแต่สำหรับผู้เล่นเก่าก็ไม่ไม่เชียร์ให้ฟาร์มด่านอยู่ดียังไงก็คือต้องฟาร์ม golem ไปแหละมันคุ้มค่าในการที่จะใช้ energy มากกว่าเพราะเราได้ลุ้น rune ดีๆด้วยเราไม่รู้จะฟาร์มด่านไปทำไมเนอะเพื่อจะมาเก็บเหรียญผมว่าเดี๋ยวเรามีเวลาตั้งหนึ่งเดือนกว่าสี่สิบกว่าวันยังไงยังไงเดี๋ยวเราน่าจะเก็บของจนครบอยู่แล้วถ้าเราขยันฟาร์มทุกวันนะครับแล้วก็เพชรช่วงนี้ก็อย่างที่บอกคือพยายามรี energy ก็คือจะได้ฟาร์มของด้วยแล้วก็การใช้จ่าย energy เองเนี่ยเอ้ยการใช้จ่ายเอ้ยการใช้จ่ายในส่วนของเพชรเองเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เอ่อรู้สึกจะได้เหรียญด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ จัดไปนะฮะ หลายคนก็เริ่มถามนะครับฟาร์มไฟบอลไหนเนี่ยไม่ drop อ่ะลองอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมแบบว่าอย่างนอยตอนแรกผมฟาร์ม golem ตั้งแต่สรุปมัน drop ไหมเนี่ยเออมัน drop นะครับเมื่อกี้ผมลองดอด drop มาแล้วลองมาแล้วสองอันแต่แบบโอ้โหใช้ energy แบบเยอะมากถ้าดวงไม่ดีผมว่าประมาณ energy ถังหนึ่งอะแบบรีมาเก้าสิบนี่เผลอๆได้ได้อันเดียวเองมั้ง golem เนี่ย งงมาก เพราะความจริงแล้วตอนแรกผมคิดว่าฟาร์มไครอสนี่น่าจะเปอร์เซ็นต์การันตี drop ด้วยซ้ำนะแบบประมาณว่าสองรอบ drop ทีนึงอะไรอย่างเงี้ย แบบ drop ทีละเหรียญอะไรเงี้ยก็ยังโอเค นี่ drop drop ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเหรียญเนี่ย ต้องฟาร์มเยอะอยู่ครับไอ้ scroll ร้อยใบแรกเนี่ยจะเร็วมากเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยคุณจะได้ login ห้าวันเนี่ยวันละสิบห้า นะครับสิบห้า ห้า เจ็ดสิบห้าดูวิดีโอวันแรกอีกห้าเป็นแปดสิบละดังนั้นเนี่ยแปดสิบ scroll แรกเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเร็วมาก มันจะช้าก็คือ ทีหลังอ่ะโอ้เนี่ยไม่ drop เลยนะครับ มันจะช้าก็คือหลังจากนั้นนะครับในการเก็บของอีเวนต์ก็คือต้องค่อยๆฟาร์มแต่ของผู้เล่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์การ drop มันจะเหมือนให้เยอะกว่าด้วยมั้ง <laughs> เออ เดี๋ยวขอไปดูอีกทีนึงสิ เนี่ยเขาบอกว่า Summoner นะครับที่สร้าง ไอ ดี หลังวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเอ่อ ผลประโยชน์เนี่ยจาก login เนี่ยจากเนี่ยได้สิบเหรียญเนี่ยมันจะได้วันละสิบห้าแทนดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวแค่ login เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวคุณได้สกอร์มาเปิดแน่นอนบางคนก็อาจจะรอเก็บเยอะๆแล้วมาเปิดทีเดียวบางคนอาจจะแบบเก็บน้อยๆแล้วเปิดแต่วันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปิด ไอ ดี หลักนะครับเนื่องจากว่าเอ่อแน่นอนว่า ไอ ดี หลักของเราเนี่ยเดี๋ยวรอเก็บให้ครบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเปิดทีเดียวดีกว่าจะได้มันๆเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างเอา ไอ ดี เด็กมาลองเปิดนะครับยี่สิบ ผมฟาร์มมาได้ยี่สิบกว่าใบนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองเก็บอีกเจ็ดสิบใบแล้วเปิดทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเอาให้ดูในคลิปนี้ก่อนตัวอย่างว่ามันได้จริงหรือเปล่าอ่ะว่าเราเดี๋ยวไปชมกันนะฮะ อ่ะมาดูกันนะครับ ไอ ดี เด็กนะท่านผู้ชม ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่เพิ่งสร้างเมื่อวานนี้เลยนะครับอายุอานามของมันเนี่ยคือหนึ่งวันถ้วนๆเมื่อวานผมก็เล่นให้ดูใน stream ไปแล้วนะครับคืออยากจะรู้เหมือนกันว่าแล้วเราถ้าสมมติเราเป็นผู้เล่นใหม่มาแล้วเรามาเล่นเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะได้อะไรไหมเออแบบ ได้จริงๆหรือเปล่านะฮะแบบสกงสกอร์ผมก็เลยลองดูสักหน่อยนึงนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเห็นไหมวันที่เพิ่งวันที่สองอยู่เลยนะฮะอ่ะผมปามาเมื่อกี้นะครับได้สกอร์มาประมาณเนี่ยยี่สิบกว่าใบนะครับแลกมาเรียบร้อยอ่ะอย่างเงี้ยหน้าจอผู้เล่นใหม่ผมเปิดให้ดูเลยนะครับมันจะ ได้เนี่ย login มันจะได้เป็นคูณสามก็คือสิบห้าแทนตลอดต่อเนื่องห้าวันนั่นเองนะครับอ่ะก็เจ็ดสิบห้านะอย่างที่บอกไปมันจะแบบแทบไม่ต้องฟาร์มก็ได้เกือบครบแล้วอ่ะอ่ะแต่ว่าก็ฟาร์มเถอะเพราะว่าต้องแลกของอีเวนต์อื่นอีกนะครับไอดีจะเติบโตได้เนี่ยก็คือไอ้พวกของที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็มีประโยชน์มากๆมาแล้วนะครับผมจะกดสูตรเดิมของผมนะครับใหญ่แนวเสร็จปุ๊บไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับรู้สึกว่าเราจะเป็นหนึ่งในคนที่เขาได้ห้าดาวกันหรือเปล่านะครับสำหรับไอ ไอ ดี เด็กของผมเนี่ยนะ ไอ ดี นี้ยังไม่เคยฟ้าผ่าเลยนะครับ มันยังคงเส้นคงวาหรือเปล่านะฮะ ดูทรงแล้วเนี่ยนะครับน่าจะหกเอ่อเขาเรียกสามหกสิบสามดาว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองไปสองเก้าเก้าดูสิ คือ นี่เอ้ยมาแล้วผ่าแรกครับท่านผู้ชม น้องมวย น้องมวยนะครับเอาว่าอย่างนั้นก็ผ่านหนึ่งละ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีห้าดาวให้เห็นสักตัวได้ไหม ได้เคียวเลยนะเคียวไฟเลยนะเคียวไฟมันชนะ ฮึบ กลับไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ป้าบ ห้าใบครับขออีกสักผ่านหนึ่งได้ไหม โอ้โหสี่ดาวเวก ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> เออนี่ขนาด ไอ ดี เด็กนี่ ไอ ดี ใหม่นี่ผมก็ยังไม่มีดวงนะเอาเป็นว่า อย่างที่บอกครับมันทุกคนมันได้สกอร์เหมือนกันหมดคุณเห็นใช่ไหมครับว่ามีคนได้ในช่องแชทเรื่อยๆนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้อะไรแบบนี้ นะ มันก็จะมีบางคนที่ ต้องเจออะไรแบบที่ผมเจออยู่เนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าขอให้โชคดีแล้วกันนะครับในกิจกรรม ฉลองครบรอบหกปี แจกกระหน่ำสุดแต่เคยมีมากับการเปิดหนึ่งร้อยสกอร์ขอให้ได้โดนห้าดาวทุกคนนะครับ <laughs> สุดท้ายก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมทางทีมงาน Summoners War เนี่ยเขาฝากมาว่าเดี๋ยวจะมีจัดกิจกรรม Low Cost Cosplay ให้ผู้เล่นเนี่ยได้ cosplay เป็นตัวละครในอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ Summoners War โอ้โหแค่ฟังแล้วก็ดูน่าสนใจแล้วนะแน่นอนว่ามันมีของรางวัลเป็นของพรีเมียมต่างๆมากมายในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสนใจร่วมกิจกรรมรอดูวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดกิจกรรมในหน้า Facebook Page ของ Summoners War ยังไงรอติดตามกันละกันคอสเป็นอะไรดีนะเป็นลุงเอเจอร์ดีไหม ผมคอสอะไรดีอ่ะมีแนะนำไหมครับคอสสลัดน้ำ จริงๆก็พอได้อยู่นะ จากบูมนี่น่าจะ ข้ามเพศนี่จะยากไปพอพี่เชาเนี่ยโหนี่ก็น่าจะเกาะเยอะไปนะ คอสใครดีวะผมว่าคอสอีผัวนี่อาจจะง่ายดีนะเนี่ยหาชุดเสื้อมาใส่ตัวหนึ่งถือถืออะไรแท่งๆก็จะได้แล้วเอาเป็นว่าใครมีไอเดียอะไรนะครับที่จะคอสเพลย์นะครับก็ยังไงคิดไว้ก่อนเลยก็ได้ดูคลิปนี้เสร็จไปลองคิดไว้ก่อนเดี๋ยวหน้ากิจกรรมประกาศหน้าเพจเมื่อไหร่วันที่สิบเจ็ดก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมกันได้และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะ เคลียร์กับกิจกรรมแจกสกอร์ร้อยใบแล้วก็ถ้าเป็นใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถ แบบว่าเอ้ยเห็นแล้วแบบเอ้ยสกอร์ร้อยใบมาวัดดวงเกมนี้แล้วแบบช่วงนี้หยุดอยู่บ้านอะไรอย่างนี้จะมาลองเล่นดูนะครับผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดของเกม Summoners War เนี่ยไว้ในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วนะครับเลื่อนลงไปแล้วก็กดลิงก์ดาวน์โหลดมาลองร่วมกิจกรรมได้เลยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้วล็อกอินเข้ามาปุ๊บก็รับสกอร์ไปเปิดกันเลยนะครับว่าแล้วนะครับขอสักใบนึงแล้วกันนะเอ่อปั๊บปั๊บ ปุ๊บ ขอให้ฟ้าผ่าขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ห้าดาวไม่เป็นเหมือนผมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย